เฮ้ โอ้ my god <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆและ FC ทุกท่านนะคะพบกับพีกันดาเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาทำบุญนะคะ ทำบุญวันแม่นะคะวันแม่แห่งชาติ ถวายเป็นพระราชกุศลนะคะ วันนี้เรามาทำใส่บาตรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใส่บาตร ตักบาตรเงินก่อน ปีเตอร์
อนุโมทนาสาธุด้วยครับอนุโมทนาสาธุ
สาธุสาธุค่ะ
สาธุครับสาธุครับ Buy more.
ไม่หมดในว่าหมายแบบนี้
That's not.
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ที่คน ทำบุญ อิ่มบุญกันสุดๆเลยนะคะ จะเป็นประมาณนี้ โอเค ใส่บุญใส่บาตรแล้ว เราก็ไปรับโรงทาน <laughs> ตามสเต็ปนะคะ เดี๋ยวให้พระเสร็จก่อนนะคะ เราก็จะไปรับโรงทานกัน ตอนนี้จะเป็นบรรยากาศก่อนที่มีการตักบาตรนะคะ ให้ชมบรรยากาศกันเพลินๆนะคะ
มาแสดงความกตัญญูกตเวที ไม่มีให้เกิดขึ้นในใจมันมีเมื่อเกิดขึ้นในใจแล้ว
พระเทศนะคะ
เราฉันแล้วก็
ก็เรากำลังรอใส่บาตร ก็มีโรงทานเยอะแยะเลยนะคะ มีโรงทานขนมจีน ผัดหมี่ น้ำเต้าหู้ ขนมหวาน ขนมหวาน พี่ขออนุญาตถ่าย นี่ขนมจีน น้ำยาข้นๆเลย ขออนุญาตถ่ายนะคะ ลง YouTube ได้ไหมคะ มีราดหน้าหมูกรอบสวัสดีค่ะพี่ ขออนุญาตนะคะ
นี่มันใหญ่ไปไหม
<laughs>
เนาะมันใหญ่ไปไหม เอาไปให้พระนะ
สวยงามมากเลยนะคะ นี่ราดหน้าค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นทำบุญช่วยโควิดด้วยนะคะ อันนี้คือที่ทำร่วมทำบุญเมืองไทยใช่ไหมคะ
ที่เมืองไทยค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว ค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
อ๋อนู่นมันบอกว่าจะทำน้ำเงี้ยว
ขออนุญาตลง YouTube นะคะ
เจ้าของเขาไปทางไหนไม่รู้เนอะ
ค่ะ อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นเจ้าเดิมนะคะข้าวต้มโข ร้อนๆคนน้ำเต้าหู้นี่สวยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวบอกโอเลย ใช่จะแข่งที่จะวัดรอยเท้าโตมาได้ยังไง
คุณพี่ อันนี้หนูขออนุญาตถ่ายลง YouTube ได้ใช่ไหมคะ
เชิญค่ะ ได้ค่ะนี่น้ำเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะ
ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องของเรา ชื่อของเราอยู่นี่นะคะ
ชื่อของคุณพี่นะคะ
เป็นไงคะ
คุณพี่ปูกับคุณพี่นกนะคะอนุโมทนาสาธุ เดี๋ยวให้พีเตอร์ไปทำบุญวันแม่ ค่ะ อนุโมท
ลง YouTube นะคะ ขออนุญาตถ่ายลง YouTube นะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวเรารอ ใส่บาตร พีเตอร์ รอก๋วยเตี๋ยว
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจพีคอันดาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่ร่วมจัดทำโรงทานในครั้งนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยทั้งปวงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ เราได้นำเสนอชีวิตนะคะของชาวไทยในนิวซีแลนด์นะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ